โอเค สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mad Father ใน part ที่ 7 โอ้ยแล้วทำเสียงหลอนทำไมวะเนี่ย โอเค เราจะเล่น Mad Father ใน part ที่ 7 นะฮะอ้าวเฮ้ย อ๋อโอเค กำลังบินใช่ไหมโอเค วันนี้เราจะเล่น Mad Father ใน part ที่ 7 นะฮะหลังจากที่ part นั้น ติดปัญหาที่ว่าจะหนีไอ้พ่อนั่นยังไงฮะ ก็ นะเลยไปลองเล่นมา จริงๆ part นี้ผมอัดไปแล้วรอบนึงนะแต่คืออะไรตอนหลังๆผมไม่ได้พากไว้ แม่มาได้ออกเสียงอะไรไม่ได้เขิน <laughs> นะฮะเราเล่นกันเลย save อีกา ก็หนีไป โอเค ประตูเปิดไม่ได้ เราก็ได้ยินเสียงหลอนมาแต่ไกลนะฮะ เยอะ สตีฟ เปิดประตูแล้วอายะ คำถามแรกมือมันใคร ขอบใจแล้วกัน อายะ เปิดสิครับ เปิด เปิด เปิดสิครับ เปิดสิครับ เอาเฮ้ยทำไมเสียงหายอะ อ๋อ เสียงในหูฟังผมหายนะ เฮ้ย เปิดเรื่อยแล้วว่ะ เปิดดิวะอุ้ย สตีฟ ทำไมมึงไม่นอนตายหาอยู่อย่างนั้น ทำไมมึงไม่นอนตายหางั้นวะ อย่าตันนานลูก อย่าตันนานลูก อย่าสตันนานลูก เปิดครับ โอเค ไม่อยู่ไปโดนสับแล้วโว้ย วิ่งแล้วโว้ย โอเค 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 เยอะเยอะเยอะ เปิดสวิตช์ เร็ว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  พลาดเหมือนได้พลาดที่ทำพลาดไปเลย เหมือนเด้เลย โอเค โอ้โห อายะหนูต้องอัพ AGI มาเยอะๆนะจ๊ะ หนูต้องอัพ AGI มาเยอะๆ อัพ AGI เยอะๆลูก วิ่งมาเร็วลูก อุ้ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้หลอด โอเคแล้วคุณเมย์ซากุยะก็ตื่นนะฮะ ที่นี่ไหน ไม่ใช่ซากุยะมาเรียมันคนละเรื่องนะไม่ใช่โทโฮนะเว้ย ไม่ใช่เกนโซเคียวนะมันบ้านใครมาโลแมนชั่นดิ อพาร์ตเมนต์หรืออะไรสักอย่างเลย มาเรียหยุดอายะเอาไว้ไม่ให้หนี กูไม่สนกูวิ่งละ เดี๋ยว กูวิ่งละกูไม่สนละ มองซ้ายมองขวาทางไหนไปได้วะ โอเคข้ามกระสอบทรายก็ได้วะ ปัญหาคือผมเล่นในเกมนี้งงข้ามกระสอบทรายไม่ได้นะ save โอเคเผื่อกลับมาเล่นอีกรอบ ไม่มีใช่ไหม โอเคจากตรงนี้จะมีศพอยู่เรียงรายนะตรงนี้จะไม่มีเข้าไปเลย เข้าไปสิครับ เข้าไปสิจ๊ะ โอเคประตูแม่งเปิดไม่ได้ เออ หลบเลยสักทีโอเค โอเค โอเค สาเหตุที่ผมรู้เพราะผมเล่นไปแล้วรอบนึงนะแล้วก็ไม่ได้พากย์ตอนหลังไว้นะก็เลยต้องทำใหม่ซะเลยและอีกอย่าง ผมใช้แฟบอัดแล้วผมอัดเป็น half size อะ part นั้นอะเลยภาพแม่งกากชิบหายโอเคคุณหนูไปไหนเนี่ย อุ้ย อายะอยู่ไหน ฉันคลาดสายตาไปแล้วฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อะไรนะ ฮึ ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษมาเรีย ไม่ปามีดใส่ไปละ เหมือนที่ปากับไอผมเหลืองอะซึ่งผมไปรู้ทีหลังว่าไอผมเหลืองชื่อดิโอนะฮะดิโอ DIO เออนั่นแหละ เธอฉัน มาเรียได้พูดว่า ฉันว่า อายะหนีไปไม่ไกลหรอก เดี๋ยวฉันขอหาก่อน อุ๊ย useless ใช้เธอแทนก็ได้ โอ้ What the fuck อุ้ย เอ้ยไอ้ซ่ามานี่เดี๋ยว ขอเล่นกับแมว มานี่ มานี่มานี่ไอ้ซ่า นี่เอ้ยเออ โอเค เล่นกันมาเล่นในเกมกันมา อย่าหนีดิ โอ้ทีเวลานอนในห้องนอนด้วยกันนะไอ้นี่ ทีงี้หนี เอาจะไปไหมล่ะ เออลง โอเคมันคือแมวสีดำของผมนะ อะไรเนี่ย โอ้ยด็อกเตอร์ มาเรีย เห็นแล้วสงสารนะ ฉันพอจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย เลือดไหลออกมากเลย ฉันต้องห้ามเลือดเธอแล้วมั้งว่านะจะมีอะไรพอห้ามเลือดได้มั้งเนี่ย อะไรเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้นะ ฮะเจอแล้ว ได้ bandage มา ซึ่ง เห็น bandage แล้วผมนึกถึงเดซี่อะ <laughs> ห้ามเลือด โอเคใช้ bandage โอเค ห้ามเลือดเสร็จแล้วโอเค ใช้กระโปรง ขอใช้กระโปรงเธอหน่อยนึงแล้วกันนะมาเรีย แขวก นะ โอเคห้ามเลือดเสร็จแล้ว <laughs> อะไรวะ แค่ชั่วแป๊บเดียวเลือดแม่งหยุดไหลแล้ว เจ๋งว่ะ อ่า โอเค และหลังจากนี้ cutscene จะเยอะชีพหายแล้วเราก็ขี้เกียจจะเล่นเลยนะ เธอใจดีมากนะ มาเรีย โอ้ไม่ โอ้มาเรียเธอลุกขึ้นไหวไหม คุณหนูเหรอ ไปจากที่นี่กันเถอะ แต่คุณหนู อะไรอ I'm same and as you มาเรีย ฉันอะไรอ่ะคุณพ่อ โอ้ยเล่นมารอบนึงแต่แปลไม่ออกเลยปัญหาเนี่ย ช่างเหอะ แต่ คุณหนู ไอ้คำที่มาเรียพูดเมื่อกี้มิสอะไรเนี่ยมิสเทอะไรเนี่ยมันแปลว่าคุณหนูเปล่าวะรู้สึกนะ นายหญิงท่านหญิงอะไรเนี่ยแหละช่างเถอะ แต่ผมจะเรียกคุณหนูโอ๊ย โอ้มาเรียมาเรียอย่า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 หน้ามืดคุณเมซาคุยะ yes โอเคณจุดนี้เราก็ต้องแบก ต้องพยุงคุณเมดไปนะโอเคเดินไป อุ้ย ชิบหาย ไปเร็ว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  ถุงทราย ทางนี้ใช่ไหมโอเค ไม่ต้องทางอุ้ย เสียง จะหนีไปไหนอายะ จะหนีฉันไม่พ้นหรอกรู้สึกนะอุ้ย มาเรีย คุณหนูหนีไปเร็วไม่ต้องห่วงฉันไม่ฉันไม่ปล่อยเธอไว้ที่นี่หรอก นายหญิง ฉันทำไม่ได้ไม่ต้องห่วง ปล่อยฉันไปคนเดียวเถอะ จะได้เป็นที่แน่ใจว่าเขาจะไม่ตามเธอไปเหรอ เชื่อฉันสิเฮ้ยโปรดเถอะมาเรีย อืม อืม อุ้ย แม่งวิ่งเตะเลยเหรอวะ เย็ดเคเฟสเฟ่ อุ้ย ปิดอุ้ยเหี้ย เปิดสิฟ้าอ้า โอเคอุ้ย ล้มในสองจังหวะมาก อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อีม่วง เงอ <laughs> มากับฉันเถอะ ไม่ <laughs> โอเคโอเค นั่นเกลียด อายะ เธอไม่สามารถหนีไปได้หรอก Let's go ไป เธอจะไม่เจ็บหรอกอายะ ฉันเชื่อ ไม่อยู่เธออยู่เธอค่ะคุณพ่อ แต่ I can't cover you leg with skirt ขาในอะไรที่อย่างเนี่ยในกระโปรงอะ รู้ว่า ได้โปรดเธออยู่เธออายะ ไม่มีปัญหา พ่อและอายะ We will always be together now, so rest in peace. จงเป็นพระผู้ช่วยต่อไป <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นมันในนี่อะไรวะ การ์ตูนเรื่องเดี๋ยวนึกก่อนนะ Eden of the East The Rest of Peace จงเป็นพระผู้ช่วยต่อไป อะไรเนี่ย Rest นี่ไม่รู้แต่ Peace นี่แปลว่าชอบมั้ง อายะ พ่อรัก ฉันรักเธอฮะ จุบ แล้วมีสามเล่มก็โผล่มา พ่อบอกเขาว่าไปตายซะไม่ใช่ มีสามเล่ม ดาบของโซโล่เหรอไม่ใช่ โอ้ พ่อคุณพ่อ อะ คุณพ่อ พ่อรักลูกนะอายะ เชื่อ ไนท์ช็อต คุณพ่อ แม่งอายากิได้โมเอะมากอะ รู้สึกว่าเสียงอายะจะโมเอะมากนะแต่ไม่เข้ากับ character สักเท่าไหร่ ฮะเดี๋ยวมาเรียอุ้ย อ๋อ คุณหนู มาเรีย ผมว่าคุณมาเรียควรจะเปลี่ยนชื่อเป็นคุณเมซาคุยะนะครับ แกปามีดเก่งชิบหาย คุณเมแท็ก แบ็ค ฟาเธอร์ คุณพ่อแน่นิ่งไปแล้ว นั่นคุณพ่อตายแล้วหรือ ฉัน apologist แปลว่าอะไรฟะ ได้ยินมาเยอะอะ apologist แต่คือไม่เคยจะแปลโอเค right mom เฮ้ย ยาแบะ เสียงแม่งโคตรปีศาจเลย แล้วเกิดอะไรขึ้น อ้าวไอ้หนุ่ม คนนี้ชื่อว่าดีโอนะไอ้หมอเนี่ยชื่อว่าดีโอนะ D I O D O D O เออ D O คุง เดียว I'm glad I made it ฉันทำลงไปแล้วสินะ โอเคแล้วรู้สึกเหมือนในห้องจะเป็นโบสถ์นะเนี่ย คุณโด อ้าวรู้สึกอายะจะสลบไปแล้วฮะ ทำไมจอดำจอดำนานจังเร็วๆสิออกมาเร็ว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 เน็ตดับอีก โอเคเฮ้ยสโนว์บอล <laughs> สโนว์บอลยังอยู่เหรอสโนว์บอลยังอยู่เหรอเห็นแม่ง relax มาหลายรอบแล้วแม่งเพิ่งออกมาได้นะ คุณช่วยฉันไว้ขอบใจมาก ไม่เป็นปัญหาไม่ต้องขอบคุณหรอก I just what she asked ฉันหวังว่าเธอจะถามอะไรสักอย่าง You mean my mom เธอรู้จักแม่ฉันหรือ อืม So sorry for scaring you ขอโทษที่ทำให้เธอตกใจ อันฉันเข้าใจแล้ว คุณแม่โปรเจกต์ คุณแม่ต้องการที่จะปกป้องฉันสินะ ขอบใจขอบคุณมากค่ะคุณแม่ I wish to see you again ฉันจะเจอเธออีกได้เมื่อไหร่ เมื่อเธอต้อง เมื่อหล่อนต้องการอย่างนั้นเช่นกัน นั่น every mom whatever mom look like โอ้ช่างเถอะ <laughs> เนื้อเรื่องอ่ะอ่านไม่ค่อยออกหรอกเข้าใจแล้ว Because will firewall because of curse เป็นผล ฉันมีชีวิตอยู่ ถึงตอนนี้เพราะ คำสาปเหรอ ฉันรู้ Something before I go ฉันจะเผาแมนชั่นนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องเธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ความทรงจำต่างๆจะหายไป ฉัน ต้องเผาที่นี่สินะ <laughs> คือไอ้หมอนี่จะเผาที่นี่ สินะ โอเค แล้วเกมก็ได้จบนะฮะโอเค ถ้าเป็นนั่นเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการแล้วก็นะ คุณหนู โอเคมาเรีย คุณหนู โอเค นั่นเป็นสิ่งที่ถูกแล้วใช่ไหม อายะ There one thing I ask of you ฉันมีคำถามสำหรับเธอ Do not ever forget the people who were scared here. None of had any. No one look for us. No one remembers.
เอ้ย ผมก็ต้องเบื่อที่มาแปลเนี่ยผมก็นะ แปลเองเถอะนะ ขอบคุณ ลาก่อน อุ้ย ไฟลุกขึ้นเองได้ไงและปัญหาเนี่ย ลาก่อนไอ้อะ อะไร May you be smile upon จงยิ้มไว้นะอะไรประมาณนั้นใช่ไหม โอ้โห แม่งโคตรอะ ตอนนี้อะไปเลย แม่งดีโอโคตรเท่อะ แล้วฉากเมื่อกี้แม่งโคตรโดนใจสตันไป3 วิอะ ลาก่อน เหมือนลีโอจะชอบอายะนะ โอเคเราก็เอา snowball ไป snowball ใหญ่กว่าหัวอีก <laughs> โอเคแมนชั่นนี้ก็ถูกเผาเนี่ย อ่ะแล้วดิโอเดินไปไหน เออ อ้าวไอเมง มนุษย์ช่างโง่เขลายิ่งนัก มนุษย์ชอบทำสิ่งที่โง่เขลาเหรอ I have seen ฉันเคยเห็นมนุษย์ที่โง่ เขลามานักต่อนักแล้วนะ แต่ยังไม่เคยเห็นใครโง่เท่านายมาก่อนเลย มนุษย์นั้นทั้งบ้า และ for some that any demons and yet I such foolish human come to me come to me and you may research to your heart's content. อ้าวยังไม่ตายเหรอเนี่ย โอเคแล้วตรงนี้ตรงไหนของบ้านวะเนี่ย อะไรหนังสือสีแดงอะไรตรงนั้นวะเดี๋ยวอะไรตรงนี้เนี่ย ช่างเถอะ เวลแล้วสโนว์บอลล่ะ <laughs> จะเก็บไปด้วยก็ได้สโนว์บอลเต้นชัฟเฟิล <laughs> สโนว์บอลเต้นชัฟเต้นชัฟเฟิลเออ ขอบใจ ไปกันเถอะ เธอแน่ใจแล้วนะ ว่าจะไปอ่ะ แน่ใจสิฉันแน่ใจ ไปแล้วไปแล้วค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน คินดาโฮป โอเค คายอะโฮป มันไม่พิมพ์เว้นกันเลยวะ อะคายอะโฮปฮีฉันหวังว่าจะมีความหวังนะ ขอให้เขาปลอดภัยอะไรประมาณนี้ มันจะสโนว์บอล คุณพ่อคุณแม่ ลาก่อนค่ะ อ้าวเจอหนังสือ อ้าวส่งวันวาง หนังสือ อ้าว แล้วก็เดินไม่รู้เรื่องเลยเนาะคุณเมด คุณหนู โอเควิ่งมาแล้ว ทำอะไรอยู่ถึงช้าจัง ไม่มีอะไรไปกันเถอะ วิ่งไปแล้ว <laughs> แล้วก็ไปไม่รอ เย้เพิ่งเห็นหน้านี้นะเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนอยู่เกาะลอยฟ้า <laughs> เย็ดแค่ เหมือนที่เรายืนอยู่มันเกาะลอยฟ้า ดูนะ แล้วก็เรื่องราวก็ผ่านมาได้นานพอสมควรนะ โอเค ถึงสักที ที่นี่สินะ อะไรอะ ป้าย คลินิกดาวิส คลินิกเหรอ ฉันต้องการน้ำกันนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครแต่ก็สวยอยู่นะ ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ โอเคโผล่มาแล้ว สวัสดี พาเทสยินดีต้อนรับ ซีโซปาร์ตี้เธอสวยจัง อิชิเธอเป็นหมองั้นเหรอ มีปัญหา อะไรหรือโอ้พูดมันไม่ใช่มันไม่แปลมีปัญหาอะไรคุณเป็นอะไรหรือเปล่า ป่วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ถ้าพูดแบบมีปัญหาอะไรหรือว่าคือมวลชนต่อยมากอะ <laughs> โอเค โอเคแต่คือนี่คืออายะนะฮะ ดาวิสอายะ ชื่อ ดูอะตัดผมสั้นอะ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะ เนี่ยคนเนี้ยชอบตาสวยมากผมชอบนะ Yes well as born letter fable มีคำถามจะถามหมอใช่ไหม ครอบครัวของฉัน อะไร give up on me รู้สึกจะให้รักษาทุกอย่างนะ อันนี้มานี่ ฉันจะไม่ถามเรื่องเงินของเธอแล้วนะรักษาฟรีเหรอ so don't worry เพราะไม่มีปัญหาหรอกเรื่องเงินอะจริงเหรอ Don't have any soul Calorie is my ไม่เป็นปัญหา ขอบใจมากจ้ะ What are your name? What's your name? เธอชื่ออะไรเหรอ ชื่อเจน เจโรนี่ มันทำไมมันเคาะเหมือนจะไปพ้องกับเวลูนี่ยังไม่ใช่แหละ เจน หรือจีน เจนเนี่ยแหละเรียกเจน เป็นชื่อที่สวยดี เป็นชื่อที่พิเศษ ฉันคืออายะดาวิส Nice to meet you เจน ดีที่รู้จักนะจีน ค่ะ เช่นกัน โอ้ย เป็นไรมากไหม เข้ามาข้างในก่อนเถอะ นะ <laughs> แปลห้าประโยค <laughs> ที่นี่รักษา อะไร ฉันอะไร difficult for you อะไรก็ไม่รู้ แต่ข้างบ้านผมขับมอไซค์ไปข้างนอกแล้ว อะไรไม่รู้ แปลไม่ออก ช่างดีจริงๆค่ะ Nice people คุณดาวิส ด็อกเตอร์ดาวิส ต้องการอย่างนั้นมึงค่ะ <laughs> จะคิดอย่างนั้นเหรอ โอเค เข้าไปได้ แล้วเราจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าอายะก็โรคจิตพอกันนะ ต้องมาดูในช่วงนี้นะ ช่วงในห้องนี้นะ โอเค นอนลงบนเตียงแล้วจ้ะ Boy I'm never ผู้ชาย ม้า นั่นเสียงม้านี่ มี มันจะมีอะไรอยู่ไกลๆนะ แต่ช่างเถอะ Stay very still white apply ใช่ ตาของเธอสวยมากเลยนะ เธอรู้ไหม โอ๊ะ มันสวยมาก ฉันไม่สามารถหยุดมองตาคู่นั้นได้เลย ชมกันเกินไปแล้ว อะไรประมาณนี้ น่ะ ประโยคเมื่อกี้ เหมือนที่พ่ออายะชมมาเรียเลยว่ามือเธอสวย รู้สึก นะ <laughs> เหมือนเป๊ะเลย คล้ายๆเลย ฉันพูดเรื่องจริงแล้วแบบนี้ เอาล่ะ ผ่อนคลายเลยนะ ด็อกเตอร์ แล้วเราก็จะไม่รู้นะผู้หญิงคนนี้เป็นตายแล้วดีหรือเปล่านะ <laughs> เพราะมันสอนแต่เมื่อกี้นี่อายะชมตาของเธอแล้วอะ ด็อกเตอร์ ดูอยู่เธอคิด คุณคิด อย่างนั้นจริงหรือ ใช่สิ From now on never suffer again so thank you easy มันง่ายมาก ดังนั้นเธอนอนเถอะ โอเคคุณเมซาคุยะก็อยู่กับหนังสือเล่มสีแดงแล้วก็ตุ๊กตาอีก4ตัวซึ่งตอนคืนอาจจะเดินเพ่นพ่านแล้วมีดเสียบคุณก็ได้นะไม่ใช่แล้ว อินดีนมิส คุณหนูเป็นอะไรสักอย่าง It don't in don't run in family วิ่งออกมาจากครอบครัว ด็อกเตอร์ ฮะ โอเคแล้วเนื้อเรื่องตอนนี้ก็จบลงไปนะ ในสำหรับ part หน้าผมจะเล่นแบบ อีกฉากจบหนึ่งซึ่งฉากจบนี้มันเป็นแบบช่วยพ่อให้ว่าเราจะช่วยแม่กัน ซึ่งอย่าตกใจนะใน part นั้นเพราะผม อัด part นี้มาหลังจาก part ที่8นะณ part นี้ผมอัดใหม่ฮะซึ่งเพราะว่าอะไร ในเนื้อเรื่องตอนอายะโตผมไม่ได้พากไว้ฮะผมเงียบเลย ผมเงียบไปเลยเพราะมีคนเข้ามาที่บ้านผมนะ เลยไม่สามารถพากได้ ไม่รู้นะโอเค เราก็จะมาดูฉากต่างๆกัน ตุ๊กตาที่เป็นแม่ตกลงลาวานะ อะไรเนี่ย วิตาชิเฮาส์ อะไรคุณพ่อ เสียงภาคอะนะอ๋อเสียงภาค อ๋อมาเรียเฮ้ยแต่มาเรียมีเสียงด้วยเหรอ โอโตโนโมริ คอมมอนอีเวนต์ ฟูลิสคิงดอม ดัมมี่ อีร็อกชิอุร็อกชิ อันคุโกะ โคโบ อาคาริ คุยามะ สรุอะไร ฉากเอ้ยภาพเมื่อกี้บอมมองไม่เห็น ภาพประทับใจนะ เอ็นครับ จบแล้ว และเกมก็จบนะ โอเคแต่ว่าสำหรับเกมนี้ผมมันยังไม่จบหรือจะมีเกมหนึ่งซึ่งมันภาคต่อซึ่งรู้สึกจะเป็นชื่ออะไรวะ มิซาโอะ รู้สึกนะ รู้สึกชื่อมิซาโอะนะฮะ ซึ่งในเรื่องอาจจะเป็นแบบอะไรวะก่อนเริ่มอะเริ่มแรกของภาคของแม่ฟาเธอร์นะผมว่า เงียบ <laughs> ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ Subscribe ไลค์แชร์สามารถติดตามข่าวได้ในเพจซึ่ง คนไลค์ก็แค่5คนเองนะในเพจผมอะ ก็เขารู้จักงั้นแหละ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ก็นะช่วยๆผมหน่อย นะ คือคลิป คือหมายผมไม่ว่านะเพราะวิวผมก็30,000แล้วแต่คืออะไรมันจะไปหนักกระทางสอนโหลดเพลงจาก YouTube นะก็พูดมาเยอะแล้วก็สำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ